มาเราจะเล่าให้ฟัง MaDoo Review วันนี้เรามีเรื่องใหม่มาแนะนำกันนะคะ ก็คือเรื่อง
รักในความลับ
หรือว่า Our Secret หรือว่า Secret in the Lattice นะ ตอนนี้กำลังฉายอยู่ที่iQIYI แล้วก็ Mango TV มีทั้งหมด 24 ตอน
เป็นแนวกุ๊กกิ๊กน่ารักวัยใส
ใช
เพราะว่าพ่ ระเอกกับนางเอกเนี่ยนะทุกคนยังอยู่ในวัยเรียนอยู่เลยเรียนมัธยมด้วยไม่ใช่เรียนมหาวิทยาลัย
เดี๋ยวเขาไปเจอกันต่อในมหาลัย เป็นความรักละมุน มีความดีต่อใจช่วยฮีลใจเราได้ดีมากเลยนะคะ ช่วงนี้นะ เรื่องนี้แกมันทำมาจากนิยายนะ แต่ว่ายังไม่มีแปลไทยค่ะทุกคน เป็นแนวรักวัยเรียนสุดสำเร็จพระเอกแบบว่าหล่อเทพ เก่งเวอร์ เก่งทั้งวิทย์แล้วก็คณิตศาสตร์เนี่ยเป็นระดับคณิตศาสตร์โอลิมปิกเลยนะแก เป็นเทพบุตรที่เพียบพร้อมทั้งหน้าตาและสมองส่วนนางเอกจ้าเป็นสาวน้อยตาโตหน้าหวาน แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจเข้าสังคมไม่เก่ง แต่ว่าจิตใจดีแล้วก็ปฏิเสธใครไม่ค่อยเป็น
ใครเล่นเป็นพระเอกนางเอกเนี่ย
พระเอกก็คือหนุ่มหน้าหวาน ChenZheYuan แก พวกเราจะคุ้นหน้าคุ้นตากันดีจากเรื่องเซียวคือยีนะของปีที่แล้วเป็นพระเอกเรื่องนั้นจ้า ส่วนนางเอกคือสวีเมิ่งเจี๋ยรับบทเป็นติงเซียน คือน้องเป็นอดีตไอดอลนะ เป็นสมาชิกวง Rocket Girls น้องสวีเมิ่งเจี๋ยเนี่ยยังผ่านงานแสดงมาไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แก แต่ว่าให้อภัยในความน่ารักของน้องได้นะ เรื่องราวก็คือว่าทั้งคู่เนี่ยเป็นเพื่อนเรียนร่วมชั้นกันตั้งแต่สมัยมัธยมนะแก แล้วก็บ้านพ่อแม่ของพระเอกนางเอกเนี่ยก็คือแบบสนิทกันมาก ก็เลยให้ทั้งคู่เนี่ยเป็นคู่มั่นมาตั้งแต่เด็กๆ จริงๆทั้งคู่เขาก็รู้สึกดีๆต่อกันตั้งแต่ตอนนั้นนะ แต่ว่าปากแข็งทั้งคู่ไงทั้งคู่เนี่ยเคยสัญญากันไว้ว่าจะเข้ามหาลัยชิงหัวไปด้วยกันให้ได้ แต่ว่าก็มีเหตุมาให้แยกกันไปนะ แล้วก็กลับมาเจอกันในมหาลัย นางเอกเนี่ยก็คือเคืองพระเอกตั้งแต่วันที่กลับมาเจอกัน แบบว่าฉันจะไม่ยอมถอนหมั้นกับนาย ไม่ยอมให้นายมีความสุขหรอก ส่วนพระเอกก็เป็นสายปากแข็งขี้แกล้งไงแก ในขณะที่นางเอกก็ไม่ค่อยมีความมั่นใจ เรื่องราวก็จะแบบน่ารักสดใสตามวัย พระเอกก็จะคอยช่วยเหลือนางเอกที่เป็นแบบสาวน้อยธรรมดาแหม ฉันก็อยากจะเจอนะผู้ชายแสนดีสุดหล่อ perfect แบบนี้เหมือนกัน ถึงแม้ว่าจะปากแข็งไปหน่อยแต่ความหล่อออร่ากระจายในโรงเรียนเนี่ยคือแบบแสงสว่างสปอตไลท์ลงอยู่คนเดียวค่ะ แถมยังจะทำเพื่อเราขนาดนี้แก ดูๆไปไม่นานนะ พระเอกก็จะแบบคลั่งรักสายซึนบอกว่าไม่ชอบไม่ชอบแต่ยอมทำทุกอย่างให้นางเอกจ้า ยอมทำคะแนนสอบไม่ดี จะได้ไปนั่งข้างนางเอกต่องี้ ไม่เนียนนะคะไม่เนียนแต่ว่าดูแล้วแบบอมยิ้มตามน่ารัก มีความใจฟูมาก ไปดูกันนะคะ ซีนหวานๆน่ารักโรแมนติกในโรงเรียนนี่คือแบบเสิร์ฟมาเพียบ รับรองว่าจุใจน่ารักมาก ดูแล้วเนี่ยมีความสุข ดราม่าอื่นๆก็ยังพอมีกรุบกริบนะแก ใส่ประเด็นมาแบบให้เราพอจะดูตามได้เรื่อยๆ แต่ว่ามันก็ไม่หนักไม่หน่วงจนเกินไปนะ production แสงสีก็คือดีงาม เสื้อผ้าเนี่ยมีความละมุนโทนสีสบายตา เพลงประกอบก็เพราะอ่ะไม่รู้จะอวยยังไงแล้วนะ เรื่องนี้คือเพิ่ง on ไม่นานก็ยอดวิวทะลุ 200 ล้านวิวไปแล้วเหมือนกัน ช่วยเบาบาง ช่วยฟื้นฟูจิตใจในช่วงที่เราไปดูเรื่องหนักๆมาได้เป็นอย่างดีอ่ะใครรอดูอยู่ก็ไปดูกันได้นะคะ